ออกจริงหรือเปล่า ออกเพราะปืนแรงดันน้ำหรือเปล่า แห้งแล้วจะทิ้งคราบหรือเปล่า ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วจะได้คำตอบครับ แต่ก่อนจะดูฝากกดติดตาม กดไลค์ กดบันทึกให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิธีการล้างรถดูแลรถให้สะอาดเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาแบบนี้ ที่ผมจะทำคลิปพร้อมวิธีการล้างให้ดูกันทุกๆวันเลยครับ สำหรับนายหัวรถที่รอโฟมล้างรถบรรทุกแบบไม่ต้องถูอยู่นะครับ วันนี้ผมจัดให้แล้วครับ น้ำยามีประสิทธิภาพที่สูง สามารถดึงคราบสกปรกออกได้เป็นอย่างดีเลยครับ และก็ยังมีความเข้มข้นมากนะครับ น้ำยา 1 ลิตรนะครับ สามารถผสมน้ำเปล่าได้ถึง 10 ลิตรเลยครับ ถังฉีดโฟมส่วนใหญ่จะมีขนาด 1 ลิตรนะครับ ถ้านายหัวล้างรถครั้งละ 1 กระป๋อง กระป๋องละ 1 ลิตร ก็สามารถล้างได้ถึง 11 ครั้งเลยครับ และอีกอย่างน้ำยาก็ยังผสมแว็กซ์อีกด้วยนะครับ พร้อมเคลือบเงาในขั้นตอนเดียวเลยครับ ใช้ล้างรถได้ทั้งคันเลยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อสีรถ โลหะ หรือโครเมียมครับ ขั้นตอนการใช้ก็ง่ายนิดเดียวครับ แค่ผสมน้ำยา 1 ส่วนกับน้ำเปล่า 10 ส่วนลงในถังฉีดโฟม แล้วฉีดโฟมทิ้งไว้ 2-3 นาที หลังจากนั้นก็ใช้ปืนแรงดันน้ำนะครับ ล้างออกให้สะอาด คราบก็หลุดออกได้อย่างง่ายดายเลยครับ แต่ไม่แนะนำการล้างกลางแจ้งที่มีแสงแดดนะครับ ฉีดไปไม่ถึง 2-3 นาที โฟมอาจจะแห้งตัวได้ครับ ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกสะอาดรวดเร็วนะครับ ลืมการล้างการขัดการถูแบบวิธีเดิมๆไปได้เลยครับ เข้ามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ว่าออกจริงหรือเปล่า ทิ้งคราบหรือเปล่านะครับ ในคลิปไม่มีการตัดต่อนะครับ ผมไม่ได้ออกแรงถูแน่นอนครับ กดสั่งก่อนสะอาดก่อนสะดวกก่อนแน่นอนครับ ด้วยน้ำยาล้างรถบรรทุกแบบไม่ต้องถู CP Super Clean Touch